เชิญเลยค่ะ
ปรบมือกับพ่อตายแม่อังครับผม ยืนประกบซ้ายขวา ผม ให้ผมเหรอครับ เอางี้พ่อก่อนเลยดีกว่า ผมรู้ว่าพ่อภูมิใจกับลูกคนนี้มากๆพ่อกับแม่ไปทุกงานที่มีไรอันไปทำการแสดงเอาอย่างนี้ อยากจะให้พ่อกล่าวความในใจเกี่ยวกับลูกชายคนนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่มานะครับผม สำหรับในความรู้สึกของผมนะครับผมก็สำหรับไอ สิ่งที่มีกับลูกคนนี้นะครับรู้สึกภูมิใจครับภูมิใจมากๆเลยครับผม ถ้าไม่มีเขานี่
เขินเขิน
ถ้าไม่มีเขานี่ไม่รู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงครับ พอได้เขาเหมือนเป็นเทวดามาชุบชีวิตของพวกเรา ขอบคุณมากๆนะครับ
อืม
อะไรนะอะไรนะ ตกลงเป็นพ่อหรือพี่ชายครับ เป็นพ่อ แหมเห็นพ่อหน่อยหนุ่มหน่อยก็ไม่ได้นะ นี่คือความรู้สึกของคุณพ่อครับอันนี้เป็นความรู้สึกของคุณแม่บ้าง นะครับ เป็นความในใจหรือเป็นความรู้สึกดีๆ ผมมีความลับอะไรที่เราไม่รู้ เชิญแม่ครับ
น่ารักนะ แม่น่ารัก
ความในใจที่มีกับต่อไม่อยากพูด
พูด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 ดีกว่า พูดเลย อืม